สวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์ช่องรักกันชอบกันเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่ guide rod ยาวของผม ได้หักไป ผมก็ได้สั่งของใหม่ จาก อาจารย์เบียร์ Tactical Shop นะครับ สมุทรสาคร guide rod ยาวตัวใหม่อย่างดียี่ห้อ Wilson Combat นะครับผม ส่วนราคาก็ทักถามอาจารย์เบียร์กันเอาเองครับผม อาจารย์เบียร์น่ารักมากครับ ส่งของเร็วมากครับ วันเดียวถึง ตอนผมอยู่ที่สนาม ผมยิง ไปสักพักแล้ว guide rod หัก guide rod ยาวตัวนี้หัก ผมก็ได้ทัก ไปปรึกษาอาจารย์เบียร์แล้วก็ทักไปถาม ว่าทำอะไรยังไง แล้วก็ได้สั่งของใหม่มาด้วย ถามอาจารย์เบียร์ว่ามีไหม อาจารย์เบียร์แกบอกว่ามีพอดีเลย อย่างดียี่ห้อ Wilson Combat ผมก็ตอบตกลงครับ เอา1ชิ้น ผมก็บอกผมอยู่สนาม ออกไปเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้ อาจารย์เบียร์ บอก สบายสบายครับ อาจารย์เบียร์แก แพ็คของแล้วส่งให้ผมก่อนเลยครับ ผมขับรถออกจากสนามมาเพิ่งเห็นว่าอาจารย์เบียร์ส่งของเสร็จแล้ว ผมก็เลย แวะเซเว่นโอนตังให้แกทันทีทันใด น่ารักครับอาจารย์เบียร์ เก่งอัธยาศัยดี แนะนำทุกท่าน ไป อุดหนุนแกได้นะครับ อาจารย์เบียร์ Tactical Shop ไม่รู้พิกัดว่าอยู่ไหนทักมาถามผมก็ได้ เอาละครับ วันนี้ผม หลังจากที่ guide rod หัก ผมก็ได้เปลี่ยนใส่ guide rod เดิมจากโรงงาน แล้วก็ เปลี่ยนได้วันเดียวของใหม่ก็มา ผมก็จะทำการเปลี่ยนของใหม่ให้ดู พร้อมกับวิเคราะห์ปัญหา ทำไม guide rod สแตนเลส guide rod ยาวตัวนี้ทำไมมันถึงหัก ครับผมจะวิเคราะห์ปัญหาให้ดู ก่อนอื่นขอถอด guide rod ที่อยู่ในปืนออกมาก่อนครับ เอาละครับ เช่นเคยจับถือปืนทุกครั้งกฎความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ ไม่มีแมกกาซีน ถอดแม็กออกแล้วครับ เคลียร์ปืนไปแล้วหนึ่งรอบก่อนการถ่ายทำ แต่ว่าระหว่างถ่ายทำเราก็เคลียร์ซ้ำอีกได้ครับ ดึงสไลด์ดูไม่มีนะครับ ไม่มีกระสุน ค้างสไลด์ เอานิ้วแย่ๆดู ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ปืนปลอดภัย นะครับ ปลดสไลด์ลั่นไกทิ้งไปในทิศทางที่ปลอดภัย ต่อไปก็เป็นการ ถอด ไกด์หลอดออกมา ตัวนี้จะเป็น ฝาครอบไกด์หลอด มันจะเป็นไกด์หลอดสั้นมาจากโรงงานนะครับผม ถอด สไลด์ชุดบนออกมา เราจะ ถอดออกจากกันวางชุดล่างไว้ก่อนครับ แล้วก็มาดูชุดบน นี่ก็จะเป็น ไกด์หลอดสั้นมาจากโรงงาน แล้วก็จะเป็นสปริง2ชั้น ขดครอบกันไว้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ดีระดับหนึ่งครับ ไกด์หลอดสั้นมาจากโรงงาน แต่ ปัญหาก็มีครับ สอบถามจาก อาจารย์ที่เขาเคยใช้มาก่อน เขาก็บอกว่าปัญหาของ สปริง2ชั้น ก็คือ มันจะเกิดการบิดตัวไม่ค่อยสมบูรณ์ เวลาที่มัน รับแรงรีคอยยวบเข้ามา ก็จะบิดแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็จะมีการเสียดสีกัน ระหว่างเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก เส้นข้างนอกกับเส้นข้างในได้ทำการเสียดสีกัน เสียดสีไปบ่อยๆทำให้ มัน สปริงมันบาง แล้วก็ เกิดอาการขาดได้ครับผม สปริงขาด อาจารย์ท่าน ก็พูดให้ฟังว่าท่านก็ได้เปลี่ยนให้หลายคนไปแล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือสปริงมาจากโรงงานนี้ ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงครับ เนื่องจากเป็น2ชั้นขดครอบกัน มันก็ ยิงลูกซ้อม ธรรมดาบ้านเรากระสุนหัวตัดความเร็วต่ำ บางนัดก็จะมีเกิดอาการติดขัดครับ เพราะว่าสปริงนี้น่าจะประมาณ 18 ปอนด์ได้ เหมือนในคลิปที่ คุณปอนลองยิงนะครับ คุณปอนมาดูกัน เขายิงก็เกิดอาการติดขัดอยู่นัดหนึ่ง ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ครับ สปริงจากโรงงานที่เขาทำมา ประเทศเขา ไม่มีลูก ซ้อมความเร็วต่ำเหมือนบ้านเราครับ เขาผลิตมาสำหรับลูกจริง ผมก็เลย เปลี่ยน ออกทั้งชุด แล้วก็ มาใส่ไกด์หลอดยาวนะครับผม แล้วก็ เปลี่ยนสปริงใหม่เป็นสำหรับใส่ไกด์หลอดยาวโดยเฉพาะเป็นสปริงชั้นเดียว สปริงตัวนี้จะมีความ แข็งอยู่ประมาณ 16.5 ปอนด์นะครับ อันนี้ก็สั่งจากอาจารย์เบียร์ แต่ทีนี้เราจะมาเล่าปัญหาถึงว่า ทำไมไกด์หลอดยาวตัวนี้มันถึงหักนะครับ ผมได้เช็คดูแล้วมันจะเป็นเหมือน เชื่อมต่อกันครับ ไกด์หลอดเชื่อมต่อกันในลักษณะแบบนี้ รอยเชื่อมติดกันแล้วข้างในก็ มีรอยคว้านมาเพื่อจับมาแปะกันแล้วก็เชื่อมติดกันไว้ ความแข็งแรงทนทานก็มีน้อยหน่อย แล้วพอ เราเอามา ใส่ในตัวปืนของเรานะครับ ใส่ในตัวปืนของเรา ซึ่งอาจารย์ ทุกท่านก็บอกว่าเวลาเราซื้ออะไรมาใส่ สมควรต้องไป fitting ก่อนนะครับผม ให้เขาทำการ fitting ให้มันเข้ากันได้พอดิบพอดีครับ แต่ละอย่างแต่ละชิ้น แต่ก็อย่างว่าครับ อันนี้ผมซื้อมาใส่เองโดยที่ไม่ได้ไป fitting เหตุที่มันหัก ผมคาดว่าน่าจะเกิดจาก ตรงนี้นะครับ นี่ ไกด์หลอดยาวมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้ว มันชน แบบไม่สม่ำเสมอกันครับ มันไม่ได้ ชนแบบว่าหน้าเต็ม มันชนแค่ขอบขอบหนึ่งขอบเดียว เวลา รับแรง recoil ของ กระสุน เยอะๆ มันก็ทำให้ ตัวที่เขาเชื่อมติด ตัวฐานตัวนี้ครับ ที่เขาเชื่อมติดไว้ มันก็เลยเกิดอาการหัก ถ้าเกิดใครซื้อ guide rod ยาวธรรมดาแบบนี้ ตามตลาดตามอะไรตามที่เขาขายเป็นของธรรมดาธรรมดาหน่อยแบบนี้ ควรเอาไป fitting ก่อนนะครับผม เพื่อให้เขา ถ้าเวลาเขา fitting เขาจะทำการลบเหลี่ยมลบมุมหรือทำให้มันเฉียงนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันเข้ากับปืนของเราแต่ละกระบอกได้อย่างพอดีนะครับ สมควรต้องไป fitting ก่อนทุกครั้งนะครับ ทีนี้ ผมก็ได้สั่งของใหม่มา มาดูของใหม่กัน Wilson Combat อาจารย์เบียร์ส่งมาให้ ของใหม่ของเราจะเป็น ชิ้นเดียวกันเลยครับ เหมือนกลึงออกมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยไม่มีรอยต่อตรงนี้นะครับตรงที่รับแรงกระแทก แล้วก็อย่างว่าละครับของดี เขาทำการทำ เหลี่ยมมุมให้มันเข้ากันพอดี ผม จะลองให้ดูครับนี่นะครับ เวลามันเข้าไป มันก็จะ อยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ มันมีการ ลบเหลี่ยมมุมมาให้มันชนพอดี มันจะรับแรงกระแทก ทั้งด้านบนด้านล่างครับ นี่ครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันดีมากครับเท่าที่ดูรู้สึกว่ามันพอดีมาก แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ที่สุดก็ต้องเอาไปทำการ fitting จากสำนักแต่ง ให้เขาตกแต่งให้มันแบบเข้าแบบสนิทพอดี รับแรงกระแทกทั้งหมดเท่ากัน ก็จะดีที่สุด แต่นี่ผมแค่เอามาให้ดูก่อนครับยังไม่ได้เป็นการ fitting แล้ว guide rod ตัวนี้ของ Wilson มันก็จะ ยาวกว่า ตัวนี้ เล็กน้อยครับ ยาวกว่าตัวธรรมดาเล็กน้อย ถ้าใส่ไม่เป็นใส่ไม่เข้านะครับ วิธีการใส่ เขาจะมีข้อต่ออยู่ตรงกลางครับ Wilson Combat มีข้อต่ออยู่ตรงกลาง วิธีการใส่ก็ต้องถอดออกมา ถ้าเกิดเอาใส่กันไว้แล้วใส่เข้าไปในตัวปืน เราจะบิดบูทไม่ได้ครับ ทีนี้ผมจะทำการใส่ให้ดูครับ ก็ ประกอบปืน ใส่ลำกล้องเข้าไป ใส่บูทล็อกลำกล้องไว้ ต่อไป guide rod กับสปริง ผมใช้สปริงตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่ถอดออกมาจากนี้ทีแรกก็ซื้อมาจากอาจารย์เบียร์เหมือนกันครับ สปริง 16 ปอนด์ตัวนี้ นี่นะครับ เราก็ใส่ guide rod สั้นเข้าไปเข้าที่มัน ประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับ ทีนี้ เราก็ ใส่ เข้าไปในตัวปืน ก็ ประกอบปืนตามปกติเลยครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ล็อกสไลด์ไว้ก่อน แล้วก็ทำการ ใส่ ปลั๊กครอบสปริง recoil เข้าไปนะครับ ผมก็จะทำติดติดขัดขัดนิดนึงครับ เพราะทำหลังกล้อง แล้วก็ใช้พลาสติก ดันเพื่อไม่ให้มันเป็นรอยนะครับ หลังจากที่เราใส่ปลั๊กครอบเสร็จแล้วนะครับ เราค่อยมาใส่ แกน ไกด์ลอด ทีหลังนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ หมุนเกลียวใส่เข้าไป มองเห็นกันไหมครับ เมื่อมันเข้าเสร็จแล้วก็ ขัน ขันแน่นเสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ เราใส่ เรียบร้อยแล้ว ปืนทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ไกด์ลอดใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ